กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผม HuwFu วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox Fruits นะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาดูไอเทมที่เข้ามาใหม่ในช่วงกิจกรรมคริสต์มาสของเราเนี่ยมีอยู่สามไอเทมนะครับไอเทมแต่ละชิ้นนี่ก็จะบวก status ต่างกันเรามาดูกันว่าไอเทมชิ้นไหนจะบวกอะไรกันบ้างนะครับผมอ่าเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคครับผมก็เราก็มาอยู่กันในไอเทมชิ้นแรกเลยนะครับก็คือไอเทมหมวกซานต้าสีเขียวนั่นเองนะครับเรามาดูกันว่าหมวกซานต้าสีเขียวเนี่ยมันบวกอะไรบ้างนะครับผมนะฮะอย่างแรกเลยนะครับหมวกซานต้าสีเขียวเนี่ยเพิ่มความเสียหายให้แก่ผู้ใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ ในอาวุธประชิดหรือดาบหรือหมัดนั่นเองนะครับเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหมวกเขียวนะครับแล้วก็มาดูไอเทมชิ้นต่อไปนะฮะหมวกซานต้าสีแดงนะครับผมหมวกซานต้าสีแดงนะครับเพิ่มความเสียหายให้แก่ผู้ใช้ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มพลังโจมตีให้กับพลังผลปีศาจพลังมีดนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการวิ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็บวกพลังงานและบวกพลังชีวิตอีก สี่ร้อย โอ้โห ไอเทมนี้ถือว่าดีนะครับแต่ข้อเสียคือได้รับ damage เพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับไปไอเทมชิ้นสุดท้ายฮะนั่นก็คือชุดที่ rare นะครับก็คือชุดซานต้าหนึ่งหรือผ้าคลุมซานต้านะครับผมก็จะมอบอ่าเขาเรียกว่าอะไรมอบ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ Blox Fruits อ่ามอบ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพลังผลปีศาจให้กับพลังงานให้ damage นะครับแล้วก็บวกหนึ่งฮาคิสังเกตหรือเปล่าอันนี้ถ้าผิดถูกขอประทานอภัยนะครับผ้าคลุมก็มีแค่นี้นะครับผมเอาละก็ถึงเวลาสมควรแล้วครับก็จบการรีวิว <laughs> เรียกว่ารีวิวได้ไหมไม่ได้สิก็จบการแนะนำไอเทมเพียงเท่านี้นะครับสามชิ้นในกิจกรรมใหม่รีบๆไปหาซื้อในกิจกรรมของ Blox Fruits นะครับก็คือเอาเหรียญ candy มาแลกนะครับส่วนไอเทมเสื้อคลุมนี้ก็คือเราต้องเก็บกล่องของขวัญที่จะเกิดทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับใครได้บ้างแล้วยกมือขึ้นนะครับขอบคุณมากถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งนะครับแล้วถ้าใครอยากให้ทำไอเทมใหม่ๆหรือไอเทมอื่นๆก็สามารถบอกกันได้นะครับโอเคเอาไว้เจอกันบ๊ายบาย